โอเคครับวันนี้จะพาเล่นหน้าท้องนะครับจะมีประมาณ 3-4 ท่าเดี๋ยวมาดูว่า หน้าท้องท่าไหนนะครับเหมาะกับเราแล้วก็โดนที่สุดนะฮะเป็นท่าประจำของผมเลยนะครับโอเคไปดูกัน
ก่อนจะเริ่มรับชมนะครับ ฝากติดตามนะครับ โค้ชมาทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน
โอเคครับท่าแรกจะเป็นท่า rolling นะครับก็คือเราจะใช้ลูกกลิ้งอ่ะกลิ้งลงไป นะครับกลิ้งไปกับพื้นนะครับฝึกกล้ามเนื้อท้องนะครับต่างๆเราจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้ดีท่าเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่สามารถซื้อไว้ที่บ้านได้เลย ผมคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ถูกไม่แพงด้วย 300-400 แต่ว่ามันสามารถเอาไปออกกำลังกายได้ที่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรมีติดไว้ที่บ้านนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ท่าที่1นะครับดีมากมันโดนทั้ง6มัดเลยผมรู้สึกนะท่าเนี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นท่าหนึ่งที่ผมชอบเล่นมาก เดี๋ยวเรามาเล่นหน้าท้องกันดีกว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูท่าที่1ก่อน โอเค นะครับดูนะ พยายามเหยียดแขนให้สุดอะจับอย่างเงี้ย ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นให้วางเข่านะครับ ใกล้ๆเลยแต่นี้เราได้ไกลๆนะเหยียดแขนให้สุด ไอ้เกร็งท้องขึ้นมานะฮะถ้าเราเหยียดไปข้างหน้ามันก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมระยะ ช้าๆลงหายใจเข้าเห็นไหม ทิ้งก้นไปข้างหน้าขึ้นหายใจออก ถ้าก้นอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่ก็จะง่ายเห็นไหมไม่มีอะไร เราต้องทิ้งก้นไปข้างหน้าเห็นไหมแค่ดันตัวเข้าไป ท้องจะทำงานทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดู5ครั้ง1ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก2นะครับพยายามไปให้ชิดกำแพงหรือว่าชิดดัมเบล3เพราะเวลาพลาดเราจะได้เก็บนะ safety 5ลองดูนะครับไม่ยากไม่ยาก 2ไม่ต้องยกขาครับขาวางข้างล่าง ใช่3ช้าๆคราวนี้ถอยเข่าไปข้างหลังหน่อยเพราะว่ามันใกล้ไปหน่อย โอเคนะปลายเท้าไม่ต้องยกนะเหยียดไปเลย4โดนไหม เก่งข้อมือดีๆข้อมือตรงๆข้อมือไม่แหงนข้อมือตรงๆ6ช้าๆมา ลงหายใจเข้าขึ้นออก7 8นะครับยิ่งเหยียดสุดยิ่งเก่งมากขึ้น9มา10นะครับ ค่อยๆเล่นช้าๆนะครับ11นะครับ ค่อยๆลง12นะครับเน้นตอนลงตอนขึ้นเร็วได้ ลงช้าๆ13 20ไป14มา ลงหายใจเข้ายาวๆขึ้นหายใจออก15 16นะครับคนที่แขนไม่แข็งแรงก็จะมีปัญหานิดนึงเพราะฉะนั้นท่านี้นอกจากได้ท้องนะครับก็จะได้แรงของแขนด้วย16เห็นไหมเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ฝึกได้นะครับ17แค่ปรับระยะเข่ามาใกล้ๆก็เล่นได้ละเห็นไหม18ไม่ไหวเหยียบเข่ามาข้างหน้านิดนึง19มา อีกครั้งหนึ่ง โอเค เป็นไงฮะ ไหนๆถอดเสื้อดูหน่อยสิดูถอดเสื้อดูท้องหน่อยสิ เป็นไง ยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านี้ไม่แนะนำให้ทำแต่ถ้าใครอยากจะ advance แล้วก็ลองทำดูได้ ถ้าเราวางเข่าเนี่ยมันจะง่ายถูกไหมคราวนี้เราจะลองยืนดู ยืนแล้วก็ทิ้งตัวลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นมีผลนิดนึง ยืนแล้วทิ้งตัวลงไปเห็นไหม ทิ้งตัวลงไปแล้วก็เหยียดไป ขึ้นมาช้าๆเก่งท้องขึ้นท้องขึ้น เนี่ยเห็นไหม ยากไหมช้าๆมายืนแล้วทิ้งตัวลงไป ชิดกำแพง ขึ้นมาเกร็งแขนดีๆ อันนี้ก็จะยากหน่อย นะครับก็จะได้ท้องเห็นไหม ต้องเล่นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวกล้ามเนื้อท้องมันนี้จะทำงานและแข็งแรงขึ้นเอง นะครับเอาลองดูท่าที่หนึ่งง่ายๆ9 10ช้าๆลงหายใจเข้า ขึ้นออกมา11ช้าๆ12ขึ้นมาเอา15พอ13ขึ้นมา มา14อีกครั้งหนึ่ง โอเคมาไป ลงหายใจเข้าขึ้นออก1ช้าๆ 2มา3นะครับลงหายใจเข้าขึ้นออก4ไป5 6มา20ครั้ง ท่าที่2นะครับเป็นท่า reverse crunch นะครับก็เป็นท่าแบบคล้ายๆกับการยืดหน้าท้อง ยืดหดยืดหดโดยที่เราจะไม่ขยับ upper body เราจะขยับแค่ lower ช่วงล่างท่านี้เป็นท่าที่โดนมากแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกหรือว่า lower back หลังล่างเนี่ย ก็ต้องเล่นท่าที่มันง่ายกว่านี้หน่อยนะครับเพราะมันจะใช้ คือเวลาเล่นท้องเนี่ยจะใช้กล้ามเนื้อหลังอัตโนมัติอยู่แล้วมันจะดึง support กัน นะครับถ้าเราแบบเป็นคนที่หลังล่างไม่แข็งแรงมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกอะไรเงี้ย ต้องอยู่ในการดูแลของเทรนเนอร์หรือว่าตามคำสั่งของแพทย์นะครับท่าที่2นี้จะค่อนข้างทรมานแล้วก็โหดเหมือนกัน นะครับมากกว่าท่าที่1นะครับโอเค โอเค เดี๋ยวท่าต่อไปเราจะเล่นตัวนี้เราจะเล่น reverse crunch ก็คือเล่นท้องล่าง นะครับเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง ถ้าปรับระดับเบาะ ประมาณนี้ก็จะง่ายหน่อยเดี๋ยวเราจะเล่นยากๆเห็นไหมให้มันชันลงนิดนึง ยิ่งต่ำยิ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีช่วยได้น้อยตัวช่วยได้น้อยเห็นไหม นั่งอย่างนี้โอเคไหมฮะ เหยียดมือไปล็อกตัว นะครับถ้าเราจะเล่นท้องล่างเนี่ยท้องบนเราต้องไม่ขยับท้องล่างขยับ จับอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันลื่นก็จับอย่างนี้ เหยียดขาตรงๆนะฮะอันนี้จะง่าย เห็นไหมแค่นี้ ถ้าเหยียดอย่างนี้จะยาก เล่นท้องต้องเล่นช้าๆลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก นะครับถ้าใคร advance ก็สามารถยกท้องล่างขึ้นได้ทีหนึ่งปึ๊บ ประมาณนี้ค่อยๆลองฝึกดูไม่ยาก เล่นช้าๆทั้งขึ้นและทั้งลง นะครับเอาลองดู 4มา 5 6 7 8 9 10 11มา 12ขาตรงกว่านี้หน่อย 3 7 8 9 10 11ป่ะ 12อย่ากั้นหายใจลงต่ำๆ 13ท่าที่3นะครับ standing crunch นะครับก็คือการยืนแล้วก็กดเคเบิลลงมา ถูกไหมสังเกตเวลายืนถูกไหมท้องจะไม่ขยับท้องล่างขยับแค่ท้องบนอันนี้จะเป็นสี่ลูกบนและกดนะครับครันก็คือการงอตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ท้องทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อการงอตัวเพราะฉะนั้นท่านี้จะเป็นท่าที่ไม่ยากเอาไว้เล่นขั้นเวลาไม่มีแรงนะครับเน้นโฟกัสมากกว่าเน้นน้ำหนักที่มาก นะครับโอเคเดี๋ยวท่านี้เป็นเคเบิลนะครับมันจะไปเล่นท้องบน เราจะฝึกเล่นกันเมื่อท้องบนกันนะครับเดี๋ยวลองดูง่ายๆมันจะมี2มุมดีกว่านะครับมุมที่1ก็คือจะยืนเล่นนะครับมุมที่2ก็คือจะคุกเข่า นะเอามืออย่างนี้ทำตัวงอๆไว้เรียกว่า standing crunch ก็คือการเกร็งตัวแค่นี้ช้าๆกงงอ เอาข้อศอกเนี่ยมาใกล้หัวเข่าให้มากที่สุดขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออกเห็นไหมออกแรงตอนลงเห็นไหมช้าๆเวลายืนเนี่ยเราจะได้กล้ามเนื้อหลายมัดนะครับได้หลังได้ขาได้ไหล่ได้แขนเห็นไหม มันจะฝึกแกนกลางลำตัวไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาลงให้ค้าง2วินิดนึง ท่านี้ก็เล่นได้อาจจะโดนไม่มากแต่ก็ไว้แต่งให้กล้ามท้องสวยขึ้นนะครับสี่ลูกบน นะครับกล้ามเนื้อท้องด้านบนขึ้น หายใจเข้าลงหายใจออก ลองดู5ครั้ง เห็นไหมง่ายๆนะฮะอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมที่ โดนท้องมากกว่านะครับท่านี้จะเป็นแบบคุกเข่าเล่นเห็นไหม นี่ตัวก็จะนิ่งเวลาขามันสั้นลงก็จะโฟกัสได้ง่าย ก้มลงมาอย่างเดียวหนึ่ง สองขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออก สาม สี่อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บห้านะครับแล้วแต่คนชอบเลย นะครับผมพยายามจะยืนเล่นมากกว่านะครับอยากจะได้กล้ามเนื้อหลายมัดเดี๋ยวลองดูกันดีกว่า พี่ติลองดูขนานกันช้าๆกดข้อศอกอะ ลงมาหัวเข่ากดข้อศอกลงมาหาหัวเข่าช้าๆแล้วขึ้นนิดเดียว ไป ช้าๆนะ ตัวนิ่งๆ เอา20 ครั้ง ช้าๆลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก12อ่ะ13 14 15 16 17 18ช้าๆไป19โอเค เป็นไงฮะ หายใจเข้าขึ้นออก1 2ช้าๆไป 3 4 5 6 7 8มา 9 10ไป 11 12มา 10ท่าสุดท้ายท่าที่4จะเป็นท่า standing ไม่ใช่ standing ดิ hanging leg raise นะครับ leg raise คือการยกขาถูกไหม ถ้า hanging knee raise ก็คือการยกเข่าอันนี้จะเป็น hanging knee raise ก็คือ ห้อยตัวนะครับ hanging แปลว่าแขวนนะครับยกเข่าขึ้นมาท่านี้ point ของมันก็คือการฝึกแกนกลางลำตัวนะครับการแข็งแรงหลายๆส่วน core body พร้อมๆกัน คือนอกจากท้องก็จะเป็นเรื่องของ hip flexor ข้อต่อสะโพก หลังล่างแขน forearm ต่างๆมันจะใช้กล้ามเนื้อหลายมัด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เล่นได้ก็จะเป็นพวกสายนักกีฬาหรือว่าคนที่มีความ agility คล่องแคล่วว่องไวต่างๆวันนี้จะเป็นฝึกแบบแกนกลางลำตัวมากเป็นหลักนะครับโดนท้องนิดหน่อยเอาไว้ฝึกสลับกันท่านี้เป็นท่าที่ผมอยากจะมีเป้าหมายที่แข็งแรงมากกว่ามีซิกแพคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเป็นนักกีฬา ที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่า ท่าไหนที่เหมาะกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับผมอาจจะไม่เหมาะกับแต่ละคนก็ได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันผมโค้ชMarch นะครับเดี๋ยวทำคลิปสั้นๆง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับโอเคนะวันนี้ผมจะมาออกกำลังกายกับลูกค้าผมนะครับไหนๆผมก็สอนแล้วผมก็ถ่ายคลิปเก็บไว้เลยแล้วกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายโค้ชMarch ตาห้อยไว้ก่อนช้าๆแล้วงอเข่าขึ้นมา1แล้วค่อยๆลงลงไม่ต้องสุด2 3ไป4 5ลงหายใจเข้าขึ้นออก6 7 8 9มา10ลงหายใจเข้า11 12 15ได้ไหม อีกครั้งหนึ่ง โอเค โอเค มาช้าๆ1 2 3ช้าๆไป4 5ครับ6 7 8 9 10 11ท่านี้มันจะค่อนข้างปวดมือนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องมีพื้นฐาน นะครับถ้าใครที่มือไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะห้อยตัวได้ไม่นานนะฮะลองฝึกดูก่อนนะฮะถ้าเด็กที่แบบ อายุไม่เกิน16เนี่ยเล่นบ่อยๆดีนะจะตัวสูงมากนะครับท่านี้จะทำให้ยืดหยุ่นนะครับ โอเคนะครับอันนี้ลองดู20 ครั้ง
มันเวิร์กอะแมวผมก็เวิร์ก มันชอบแกล้ง แล้วมันมีตัวหนึ่งที่ติดตรงที่นอนชอบมากเลยผมก็เปิด มันลงเสร็จแล้วผมก็ลงเสร็จขา แล้วก็นอนได้ มันม้วนอยู่บนหัวผมอะ ไอ้ชายอยู่ไหนอยู่นะ มันเวิร์กอะแมวผมก็เวิร์ก มันชอบแกล้ง แล้วมันมีตัวหนึ่งที่ติดตรงที่นอนชอบมากเลยผมก็เปิด มันลงเสร็จแล้วผมก็ลงเสร็จขา แล้วก็นอนได้ มันม้วนอยู่บนหัวผมอะ ไอ้ชายอยู่ไหนอยู่นะ